เพียงแต่ว่าในช่วงนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็น external factor ที่ทำให้ ในแง่ของผลกำไรของเขาอะถูกบีบส่วนในส่วนของ non oil เนี่ยนะครับในตัวอื่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟจริงๆเขาทำได้ดีนะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้ติดติดลมบน
เรามาปิดท้ายกันที่หุ้นนะตัวแทนของสถานีบริการน้ำมันอย่าง PTG ครับ เอ่อ ถ้าพูดถึงกราฟเนี่ยก็ยังเป็นขาลงครับคุณปุ๊ ยังต่ำกว่าเส้น สองร้อย พยายามจะคอเคลียร์อยู่เส้น ห้า วัน แต่ว่ายังมีเส้นค่าเฉลี่ยขวางอยู่แทบทุกเส้นเลยครับ แถมทุกเส้นเลยครับ
ครับ
ขวางอยู่เพียบเลยนะครับ มีการประกาศ คล้ายๆกับแผนธุรกิจจะทำนู่นนี่นั่นเยอะเลย โดนใจคุณปุ๊บ้างไหมครับ กับแผนล่าสุดของ PTG เพราะว่าผมจะถาม Outlook PTG เป็นคำถามต่อไปครับคุณปุ๊
คือจริงๆเนี่ยถ้าดู business model เขาเนี่ยจริงๆ business model เขาดีนะครับ คุณพิทักษ์เนี่ยที่ที่เป็น ซี อี โอ เนี่ยเก่งมากนะครับในแง่ของการการวางแผนธุรกิจแล้วก็การขยายธุรกิจนะครับ เพียงแต่ว่าในช่วงนี้ก็ต้องยอมรับว่ามันเป็น external factor ที่ทำให้ ในแง่ของผลกำไรของเขาอะถูกบีบนะครับเพราะว่า โอ อาร์ เนี่ยเขายังมีสต็อกเกน เอามาเล่นเพราะเขาเก็บเก็บน้ำมันเนี่ยประมาณสักสิบห้าวัน
อืม
นะครับของสิ่งที่เขาขายแต่ PTG เนี่ยเก็บแค่ห้าวันไม่เกิน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเวลาราคาน้ำมันขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยคือคือเขาไม่มีเหมือนพูดง่ายๆไม่มีน้ำมันถูกมาเล่นนะครับอยู่ในถังมาเล่น
อืม ไม่มีตัวช่วย
มันก็เลยทำให้ market ใช่ marketing margin ของเขาเนี่ย แย่กว่าแต่เขาก็ก็แก้สถานการณ์โดยการที่ปรับราคาเนี่ยให้สูงกว่า โอ อาร์ นะครับจะเห็นได้ว่าช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยก่อนที่ราคาน้ำมันมันจะเหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเนี่ย PTG จะขายน้ำมันสูงกว่า โอ อาร์ เนี่ยประมาณสักห้าสิบตังค์นะครับสามสิบตังค์ถึงห้าสิบตังค์เพื่อที่จะสะท้อนในเรื่องของไอ้ inventory gain ตรงนี้เนี่ยให้มันให้มันให้ marketing margin เนี่ยให้กลับเข้าสู่ จุดจุดที่มันพอไปได้ นะครับ แต่ business model ของเขาอ่ะไม่ว่าจะเป็น
อืม
แอล พี จี ที่ขยายนะครับตอนนี้ก็เริ่มเริ่มเริ่มถูกลอกแล้ว นะครับก็มีหลายท่านหลายหลายแบรนด์ที่เริ่มมาทำ แอล พี จี ในปั๊มอะไรพวกนี้นะครับนั่นหมายความว่ามันมันมันประสบความสำเร็จและแย่ง
อา ครับ
market share ได้อย่างมีนัยสำคัญนะครับ
อืม นะ จุดที่คุณปุ๊ชอบ PTG อยู่ตรงไหนบ้างครับเนี่ย แผน เอ่อ แนวโน้ม การฟื้นตัว หรือว่าเป็นวิสัยทัศน์ผู้บริหารตรงไหนครับ คุณปุ๊ครับ
คือจริงๆอ่ะก็คือวิธีการของเขาอะนะครับป่าล้อมเมืองเนี่ยอันเนี้ยเป็นเป็นอะไรที่ที่
อืม
พิสูจน์แล้วว่า
ครับ
ว่าประสบความสำเร็จก็คือเอาสร้างปั๊มในถนน สายรองอย่างเงี้ยแล้วก็ล้อมมาเรื่อยๆแล้วก็ค่อยๆสร้างเข้ามาในเมือง
อืม
นะครับซึ่งธุรกิจ แอล พี จี เนี่ยเขาก็ใช้วิธีการเดิม นะครับ
ครับ
ก็คือก็คือ แต่ว่าอันเนี้ยก็คือเล่นในเล่นในเมืองแต่ว่าก็เล่นโดยเครือข่ายเหมือนกัน นะครับที่เขามีนะครับตรงเนี้ยก็เลยทำให้เขาเนี่ยสามารถกลายเป็น market share อันดับหนึ่งของ แอล พี จี Auto ได้แล้วนะครับตอนณปัจจุบันนะครับ
อืม
ซึ่งถือว่าโอ้โหไม่ใช่ง่ายนะครับเพราะตลาดนี้เป็นตลาด oligopoly แล้วก็ผู้เล่นเก่าเนี่ยโอ้โหแต่ละคนเนี่ย เก่าๆทั้งนั้นนะครับแล้วก็แล้วก็แล้วก็มีเงินค่อนข้างเยอะนะครับเขาก็สามารถขึ้นมาได้นะครับ
ครับ
ก็ตรงเนี้ยก็เป็นเป็นอะไรที่ที่ถือว่าเขาทำได้ดีนะครับส่วนในส่วนของ
ครับ
non oil เนี่ยนะครับในตัวอื่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นร้านกาแฟจริงๆเขาทำได้ดีนะครับ
ครับ
เพียงแต่ว่ามันอาจจะยังไม่ได้ติดติดลมบน
อืม
นะครับ ก็อาจจะต้องรออีกสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับ เอ่อ กาแฟมะปี๊ดกลับมาแล้วนะคุณปุ๊ นะมาแล้วนะ
อ่าครับ
มาแล้วนะพันธุ์ไทยอะ
ครับ <laughs> ครับ
กาแฟมะปี๊ดอะ <chuckles> ว่างๆชิมหน่อยนะครับคุณปุ๊ <chuckles> เอ่อ
ครับครับ
เอ่อ Outlook โดยรวมแล้วถือว่าดีไหมปีนี้สำหรับ PTG ครับคุณปุ๊ครับ
คือเนื่องจากกำไรเนี่ยส่วนใหญ่นะครับเก้าสิบ เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยมันยังมาจากธุรกิจน้ำมันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องก็ต้องยอมรับนะครับว่าค่าการตลาดเนี่ยพอราคาน้ำมัน scenario มันร้อยเหรียญเนี่ยโอกาสที่ค่าการกลั่นมันจะกลับไป หนึ่งจุดแปด หนึ่งจุดเก้า เนี่ยมันยากมากนะครับในขณะที่ต้นทุนเขาอะมันก็คือ หนึ่งจุดห้า หนึ่งจุดห้า บาทต่อลิตรนะครับ
ครับ
ถ้าค่าการตลาดเนี่ยสูงทำได้สัก หนึ่งจุดหก หนึ่งจุดเจ็ด เนี่ยนะครับ ก็เหลือสิบตังค์ยี่สิบตังค์คูณกับ volume ของเขาได้เลยครับ
อืม
ห้าพัน ล้านลิตรนั่นน่ะก็คือกำไรทั้งปีครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็
อืม
อาจจะไม่ได้ดีมากนักในกำไรในในในปีนี้นะครับเพราะว่าค่าการตลาดเนี่ยมันมันหดตัวลงมาค่อนข้างเยอะ
อืม ครับ ครับ
นะครับ
คุณ คุณปุ๊เอาจริงนะ คนที่ ตัดสินใจซื้อ PTG ในช่วงก่อนหน้านี้ แล้วก็ต้องถือว่าติดอยู่ณขณะนี้เนี่ย <chuckles> เขาก็คาดหวังเรื่องของการ
ครับ
spin off เอาบริษัทลูกเข้าตลาดอ่ะ ใช่ไหม มี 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 มีปาล์ม รีไฟนารี ใช่ไหมครับ
ครับครับ
แล้วก็มีอีกบริษัทหนึ่งอ่ะ ตกลง
ก็ แอล พี จี
story เนี้ย ใช่ไหม story story นี้เนี่ยไม่ช่วยได้เหรอครับ สองเรื่องนี้ครับ บริษัทลูกเข้าตลาดเนี่ยครับ
เอ่อก็เขาเขาจะเอาเข้าตลาดอยู่นะครับภายในสิ้นปีนี้แน่นอนนะครับทั้งสองตัวเลยนะครับ
ครับ
เอ่อก็ ถึงตอนนั้นเนี่ยก็ก็ก็หวังว่าเอ่อเรื่องของวิกฤตยูเครนอะไรพวกนี้น่าจะคลี่คลายแล้วก็ราคาน้ำมันน่าจะ soft ลงมานะไอตัว ในเรื่องของประเด็นในเรื่องของเอาบริษัทลูกไป list เนี่ยก็จะเป็น catalyst เสริมแล้วกัน นะครับ
ครับ
เพราะว่ายังไงก็ตามเนี่ยเราก็คงต้องโฟกัสกับ core ธุรกิจของเขา core business ของเขานะครับซึ่งซึ่งใช่ก็คือในเรื่องของการขายน้ำมันซึ่งปัจจุบันเนี่ย
ธุรกิจ หลัก เป็นหลัก
ถ้าเรามองว่าราคาน้ำมันจะสูงไปอีก หกถึงเก้า เดือนเนี่ยโอกาสที่ ที่ที่ marketing margin จะกลับขึ้นมา ก็ก็ค่อนข้างที่จะน้อยนะครับแต่อย่าลืมว่าหุ้นมันก็กองอยู่ข้างล่างนะครับ
อืม ครับ
เพราะฉะนั้น downside ก็ค่อนข้าง limit คราวนี้มันขึ้นอยู่กับ ว่ามาลงเพื่ออะไรถ้าเป็นเงินเย็นเนี่ย
ครับ
ก็ถือไปนะครับ downside ไม่เยอะแล้วก็เดี๋ยววันหนึ่งราคามันน้ำมันมันยืนไม่ได้อยู่แล้วครับร้อยกว่าเหรียญยาวๆหลายๆปีเนี่ยมันมันมันก็ต้องลงนะครับแล้วก็ไอ้พวกนี้ก็จะ
ครับ
perform ขึ้นมาครับ
ครับ คุณ คุณ คุณแอปถามจะ PTG จะไปขุดหลงขุดเหรียญอะไรกับเขาบ้างไหมครับ คุณปุ๊ครับ มีไหม?
เขามีจะทำโทเค็นของเขานะครับจะทำเหรียญของเขา แต่ก็ไม่แน่ใจว่า
อา
ความคืบหน้าไปถึงไหนเขาบอกว่าอยู่ในช่วงของการศึกษานะครับ
ครับ
feasibility study ครับ
ครับ หลักทรัพย์กสิกรไทย
คือคือ
เชิญ เชิญครับคุณปุ๊ เชิญ
คือตอนนี้เขาก็ไปธุรกิจใหม่เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญโทเค็นไม่ว่าจะไป ทำ เหมือนกับว่า เหมือนกับปล่อยปล่อยสินเชื่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับให้กับบุคคลอะไรประมาณอย่างนั้นก็คือเขาพยายามหาธุรกิจใหม่ๆที่เขาสามารถ
อืมๆ ครับ
leverage strength ของเขาในต่างจังหวัดได้นะครับซึ่งซึ่งถ้ามันติดลมบนขึ้นมาเนี่ยก็ไม่แน่นะครับไอ้พวกนี้มันอาจจะกำไรดีกว่าน้ำมันก็ได้นะครับ
อืม ๆ
ก็ก็เพราะว่าถ้าเราดูอย่างไอ้พวก
ครับ
finance ที่เป็นเป็น non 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 bank เงี้ยแต่ละตัวก็กำไรดีทั้งนั้นนะครับเขาก็มองไอ้พวกนี้อยู่นะครับพวกนี้ก็อาจจะเป็น
ครับ
ธุรกิจเสริมได้ในอนาคตครับ
ครับ หลักทรัพย์กสิกรไทยแนะนำซื้อหรือแค่ถือ PTG ครับ คุณปุ๊ครับ
ยังแนะนำซื้อนะครับแต่เป็นสำหรับนักลงทุนระยะยาว target price สิบหกบาทหกสิบ
ครับ
นะครับ
อืม แนะนำซื้อเพื่อถือยาว <chuckles> นะครับ
ครับ
ยาวในสักกี่ปีครับคุณปุ๊ครับ PTG
ผมว่าอย่างน้อยก็คือเล่นเพื่อปีหน้าครับ เพราะปีนี้อย่างที่เรียนนะครับว่าโอกาสที่ราคาน้ำมันจะหลุดลงมาเนี่ยร้อยเหรียญเนี่ยก็คือมันต้องมีความร่วมใจระหว่าง
ครับ
โอเปกแล้วก็อเมริกาที่จะผลิตเพิ่มขึ้นมาพร้อมกันนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งตรงนี้ก็ต้องต้องต้องรอตามต่อไปนะครับถ้ามันก็อะไรที่เป็นไม่ได้เป็นไปไม่ได้มันก็เป็นไปได้นะครับยกตัวอย่างเช่นรัสเซียบุกยูเครนเนี่ยเดิมก็ไม่คิดว่าจะรุนแรงขนาดนี้นะครับคิดว่าก็แค่แบบขู่ๆกันไปขู่ๆกันมามันก็ยิงกันจนได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ อา ครับ ครับ
อยู่ดีๆซาอุกับอเมริกาแล้วก็รวมถึงอิหร่านอาจจะจับมือกันผลิตน้ำมันก็ได้อันนี้ไม่มีใครรู้ครับก็คงต้องติดตามต่อไปครับ
อืม ครับ ครับ แนะนำซื้อ PTG สำหรับการลงทุนระยะยาวนะครับ เป้า สิบหกบาทหกสิบ สิบหกบาทหกสิบ เนี่ยเป็นเป้าปลายปีนี้หรือเป็นเป้าเมื่อไหร่ครับ
ปลายปีนี้ครับปลายปีนี้ครับ
ปลายปีนี้นะครับ
ครับ
สิบหกบาทหกสิบ นะครับ สำหรับท่านที่มองวิกฤตเป็นโอกาสแล้วก็รับความเสี่ยงได้ปานกลางนะครับ นี่คือสิ่งที่มีมาให้เลือกในช่วงนี้ครับ สัมมนาออนไลน์ คอสปิด หลักสูตรที่สองของปีนี้ครับ ตลาดแพนิคและเงินเฟ้อพุ่งรับมืออย่างไร โดยคุณกิตพลไพไพศาลกิจนะครับ วันเสาร์ ยี่สิบหก มีนาคม เก้านาฬิกาถึงเที่ยง และตามด้วย คิว แอนด์ เอ สดอีก สอง รอบนะครับ สนใจนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้ช่องทางเดิมนะครับ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus M O N E Y P L U S Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ สมัครหลักสูตรนี้รับหนังสือเล่มนี้ How to Trade in Stock มอบให้ด้วยแถมยังได้ราคาพิเศษในช่วง Early Bird นะครับ